สามเจ็ด ชนะอย่างสวยงามครับผม ชนะด้วยการนำห่างครับ เรียบร้อย ชนะแล้วครับผม เบอร์สามสิบเจ็ดต่อด้วย อีตอสครับผม
ชนะไปแล้วเบอร์สามเจ็ดเข้าผ่านไปแล้วครับผม ตามมาด้วย
ที่สองครับ ปีที่แล้วก็ได้ที่สอง เรียบร้อย Porches คันนำ
เป็นไรอ่ะ
น็อก
เครื่องน็อกเหรอ
อืม ไฟไหม้ตรงตูดมันอะ
จบเกม
จบเกมเลยครับ คันนำ จบเกมเลยครับคันนำ
ไอเห็นตัวโลโก้เห็นอ้าว
โอ้
ยังไง
วุฒิกร
วุฒิกร
วุฒิกรอินทรภูวศักดิ์ครับคุณผู้ชม โอ้โห
มา ไปชนอะไร
ทั้งหน้าทั้งหน้าทั้งหลังครับตรงไหนครับเนี่ย
ผมก็ตอบไม่ได้ครับ รู้แต่ว่าชิ้นชิ้นอันอันหายไปหมดเลย
โอ้ยเอาอะไรดีครับคุณผู้ชมเกมเปลี่ยนครับไฟออกด้วยครับโอ้ยวุฒิกรครับ
อุ้ยไฟลุกเครื่องด้วย โอ้ย พีเตอร์ครับ อย่านะครับอย่าอย่า
โอ้ยชิ้นส่วนหลุดไปทีละนิดครับ
โอ้โห ค่อยๆออกมาเป็นชิ้นๆแล้วครับขณะนี้ครับเหมือนเลโก้เลยแล้วกำลังเตรียมตัวเข้าพิษไหวไหมครับไม่ไหวครับ
พยายามไปไม่ไหวครับไม่ไหวต้องลงก่อนเพราะว่าไฟไหม้ครับนักแข่งต้องออกก่อนนะครับ
โอ้โห อ่าแย่เลย
ทีมมาแชลช่วยเหลือด่วนนะ
ครับผมเราเห็นนะครับว่าบริเวณของด้านหลังที่วางเครื่องเอาไว้นี่ไฟลุกนะครับ
กับ
ลงแล้วครับพี่เตอร์ครับ โอ้โห
ดูไฟครับ
อ่านี่ครับ ดึงออกก่อนครับติดสายนี่ครับ
สายสื่อสาร
ปึ้งเข้าไปกลบก่อนเอ
ไฟไหม้ไฟไหม้ครับมาทีมงานครับ
อ ผมก็ตอบไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโหตัวเต็งของเราครับหมายเลขสิบแปดนี่รอรินเซงครับเกิดอะไรขึ้นวะ
อื
Hey what happened
ม
I don't know อันนี้ไม่ได้ทับแน่นอนดูดูเหงื่อดิครับร้อนมากครับรอริน คงจะเซ็งแทนแหละครับ
โอ้เกมมันพลิกครับดราม่าสุดๆเลยอ่ะ
โอ้โหเอาละครับไฟลุกแล้วดูครับไหลมาแล้วปั้งเข้าไปครับโอ้แล้วปั้งเต็มๆปั้งโอ้โห
โอ้ยชนด้านในก่อน ทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะ
ที สิบสองครับไม่ใช่ ที พี สิบสองครับอันนี้ turn สิบสองครับ
โอ้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ
ใช่ครับ
คือคือมาเร็วนะครับแล้วก็
โอ้โหสละชีพ
หลบผ่านชิ
ไปชิวไปชิว ไปชิว
ทักทายนะครับ นี่ กล้องหันมาทางเราครับ
นั่นยัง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 ไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ถ่ายไม่เห็น เอ้ยพี่ป๊อ นี่เนี่ยเราเรา
อ้าว safety car
รถขับต่อ หรือว่ารีเลย์
เครื่องร้อน เครื่องจะร้อนแล้วเอาพัดลมพกพาเป่านะครับ ทุกทีผมจะเป่าตอน stop คลิปนะครับ
อ๋อ
สามแล้ว โอ้ยเสียดายคันนำเลยคันนำคันนำพลาดเลยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยตูดสะบัด
โอ้ยไปนะ
สุดท้ายกัน
สุดท้ายแล้วผมออดี้ยังนำ
แล้วแล้วถ้า
สุดท้ายกัน
ห่าง
สมมติว่าแต่นี้มาจะโดนเราปะ
โอ้โหเบอร์สามเจ็ด เบอร์สามเจ็ดนำไปแล้ว เบอร์สามเจ็ดนำไปแล้วต่อมาด้วย เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองแบบทิ้งห่างๆไป ตามมาด้วย ตามมาด้วยหวานเย็น
ก็เดี๋ยวกูบอกให้เขาหยุดแล้วนะ
สุดท้ายแล้วออดี้เบอร์สามเจ็ด ชนะอย่างสวยงามครับผม ชนะด้วยการนำห่างครับ เรียบร้อย
ไปแล้ว
ชนะแล้วครับผมเบอร์สามสิบเจ็ดต่อด้วย พี่ตอดครับผม
ชนะไปแล้วเบอร์สามเจ็ดเราผ่านไปแล้วครับผม ตามมาด้วย
ตามมา
ที่สองครับ ปีที่แล้วก็ได้ที่สอง
แปดเก้าแปดเก้าที่สาม
ที่สี่พี่แซนดี้ครับ เบอร์แล้วก็
หวานเย็น เบอร์เจ็ดเจ็ด
คันชิวคันชิว
เบอร์ยี่สิบสี่
เครื่อง วี แปดเนี่ย
ตามมาด้วย
ปอร์เช่เขียว
ตามมาด้วย
ปิดท้ายด้วย
ใช่ไม่เอาละ นี่กูเหนื่อย
สีขาวล้อแดง ผ่านไปเลย
โอเคครับผม ชนะด้วยการนำห่างครับผม
เรามึงเรากับใคร
คันที่สองนะเบอร์สามเจ็ดวิ่งตามที่สอง
อืม
แต่คันนั้น พังก็เลย ได้เข้ารอบเลย
เอ้ยให้ แบ่งให้คันอื่นชนะไป
ไป
โอเคครับผม ก็เป็นไงบ้างครับเดี๋ยว เจอกัน ปีหน้าครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันพัฒหน้าครับผม เดี๋ยว สำหรับที่นี่บ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปกัน